สุดสัปดาห์นี้ชวนคุณผู้ชมไปเดินเล่นงานใหญ่ส่งท้ายปีกับบ้านและสวนแฟร์ Living Festival สองพันยี่สิบสาม
ครับ
เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ ซึ่งส่งท้ายปีนี้จัดใหญ่จัดเต็ม สิบ วันรวดที่ Challenger Impact เมืองทองธานี แน่นอนว่าใครที่เคยเป็นแฟนของงานบ้านและสวนคุณผู้ชม
ครับ
งานในครั้งนี้ก็จะมีทั้งไอเดียของแต่งบ้าน แล้วก็จะมีสินค้าหลากหลายค่ะ สอดรับทุกไลฟ์สไตล์กว่า สองพันหกร้อย บูธ คนที่ชอบแต่งบ้านก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ ใครที่กำลังอยากจะ renovate บ้านหรือต่อเติม มีพวกวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วสำหรับคนรักสวนคุณนพจรสต้นไม้ของแต่งสวน ไอเทมสายแคมปิ้ง งานคราฟต์เก๋ๆนะคะ
อืม
อาหารแล้วก็สินค้าไลฟ์สไตล์ ซึ่งในงานนี้ไม่ได้มีแค่ของขาย มีสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ อย่างสวนก็จะมีสวนโชว์ ซึ่งปีนี้คุณผู้ชมอลังการมาก จัดขึ้นในคอนเซปต์ Natural Techno Local Species ค่ะ คือการจำลองระบบนิเวศพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ใครที่ไปชมเนี่ยจะได้เรียนรู้ถึงการฟื้นฟู และการรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ รวมถึงกิจกรรมอื่น ๆ ที่น่าสนใจ และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของงานก็คือบ้านตัวอย่าง คุณผู้ชมค่ะ บ้านตัวอย่างเนี่ยปีนี้เขาออกแบบในธีม Techno Local หัวคิดทันสมัยหัวใจท้องถิ่น เป็นไอเดียบ้านผสมผสานเสน่ห์ท้องถิ่นเข้ากับความทันสมัย คือมันเป็นตัวแทนของวิถีชีวิตแบบเดิมๆอะค่ะ สอดแทรกเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์ใหม่ๆเข้าด้วยกัน คนออกแบบเขาตีความนะคำว่าเทคโนคือจินตนาการ
ครับ
ส่วน local คือเสน่ห์ท้องถิ่นและภูมิปัญญาไทย เป็นอีกหนึ่งมิติของการอยู่อาศัย
อืม
แล้วก็การออกแบบบ้านด้วย ใครที่ยังไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะไปไหนนะคะ
อา
สิบ วันเต็ม ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง ห้า พฤศจิกายนนี้ชวนไปเดินที่บ้านและสวนแฟร์
ครับ
Living Festival สองพันยี่สิบสาม ที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี แล้วก็ช่วงนี้สิ้นเดือนพอดีด้วย
อ๋อ อา ดูนะครับ คือเรื่องงานบ้านและสวนเนี่ยนะครับ ต้องไปที่นี่เลย
ค่ะ
เพราะว่าจัดใหญ่จัดเต็ม
ของช็อปเยอะมากมีทุกอย่างสำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆหนูๆด้วยค่ะ
อืม ครับ อะ คุณผู้ชม